อังก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Replay แอช นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมแน่นอนว่าผมเนี่ยขึ้น หนึ่งพัน ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับแอดนะ คือเล่น น่าจะเล่นช่วงประมาณอ่า อืมเอ่อช่วงเกือบเช้าๆอ่ะเออประมาณตีสามตีสี่นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะเล่นเดี่ยวด้วยนะเออจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การเล่นเดี่ยวเนี่ยมันไม่ยากอะไรเลยนะเพราะว่าแม่งง่ายโคตรเลยเออก็แค่ไปอยู่ในพุ่มอืมรอพวกมันฆ่ากันแล้วกูค่อยไปลัดคิวเอาง่ายๆบอกเลยว่าสบาย <chuckles> อืมแต่ว่าการเล่นแบบคู่เนี่ยมันต่างออกไปนะ ก็คือการเล่นแบบคู่เนี่ย ผมคิดว่า มันมันมันเล่นสนุกอยู่นะเออ ก็คือถ้าถ้าตัวของแอดได้มีโอกาสเล่นนะ พูดในกรณีที่มีโอโอกาสเล่นนั่นเองนะแต่ถ้าไม่มีก็กาก <chuckles> ไม่รู้จะพูดไงวะเออ จริงๆแล้วผมเนี่ยพูดตามตรงเลยว่า สามสาม เนี่ย ไม่ค่อยชำนาญนั่นเองนะ อาจจะอาอาอาจจะพอเล่นได้แพ้ชนะแพ้ชนะแต่ว่า อ่าการที่จะไปชนะแบบต่อเนื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะพูดตามตรงเลยว่า สามสาม เนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ทางที่ ชำนาญเท่าไหร่นั่นเองนะครับอืม จริงๆก็เล่นได้แต่ว่า แต่ว่ามันอาจจะไม่ชนะนั่นเองนะ เพราะว่า จากที่ผมจากที่ผมได้ ได้เห็นคนเล่นเนี่ยปกติแล้วเขาจะไปเล่น สามสาม กันใช่ไหม ดูเหมือนเขาจะ อ่า สนุกรู้สึกว่าสนุกอะไรประมาณนี้แต่ว่าความสนุกของผมเนี่ยมันอยู่ที่ซึปจันน่าไงเอออาจจะต่างกันนิดนึงเออแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สามสาม ผมก็ อยากจะลองเล่นดูนะเออแต่ว่าผมต้องอาจจะฝึกไปหลายหลายเกมอยู่นั่นเองนะเพราะว่า จากที่ผมจากที่ผมลองดูเนี่ยมันต่างจากอ่าสองสองไง ก็คือ สามสามเนี่ยมันอาจจะต้อง ต้องฝึกฝึกนานประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะกว่าผมจะสามารถขึ้นอ่า แปดร้อยเก้าร้อยถ้วยได้เนี่ยเออมันต้องใช้เวลาเล่น เรียกได้ว่าต้องสะสมประสบการณ์นานพอสมควรเลยนะอาจจะเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนก็ได้นะเออหรืออาจจะนานกว่านั้น อืม คิดหนักเหมือนกันนะ สำหรับการเล่น สามสาม <coughs> โอเค ซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยรอจนกว่าเขาจะฆ่ากันเองนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าวิธีการเล่นของผมเนี่ยมันมันมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ผมจะรอจนกว่าเขาจะเอ่อ พยายาม พยายามแบบไม่ต้องทำอะไรแหละเออ รอแค่จังหวะที่พวกมันฆ่ากันเองนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเขาไม่ฆ่ากันเนี่ยเราจะซวยนั่นเองนะครับเออต้องต้องให้พวกมันฆ่ากันเองนะ เราถึงจะเอาตัวรอดได้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ